วิชาภาษาไทยวันนี้ คุณครูจะพาเด็กๆทุกคนไปรู้จักกับการอ่านวันเดือนปีแบบไทยกันค่ะ ในหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันด้วยกันค่ะ โดยเลขหนึ่งแทนวันอาทิตย์ สอง วันจันทร์ สาม วันอังคาร สี่ วันพุธ ห้า วันพฤหัสบดี หก วันศุกร์ และเจ็ด วันเสาร์ค่ะ เดือนแบบสากลมีทั้งหมด สิบสอง เดือนด้วยกันนะคะ หนึ่ง มกราคม สอง กุมภาพันธ์ สาม มีนาคม สี่ เมษายน ห้า พฤษภาคม หก มิถุนายน เจ็ด กรกฎาคม แปด สิงหาคม เก้า กันยายน สิบ ตุลาคม สิบเอ็ด พฤศจิกายน และ สิบสอง ธันวาคมค่ะ เดือนแบบไทยมีทั้งหมด สิบสอง เดือนเช่นกันนะคะ หมายเลขหนึ่ง เรียกว่าเดือนอ้าย หมายเลขสอง เดือนยี่ และตั้งแต่หมายเลขสามยันเลขสิบสอง ให้อ่านตามตัวเลขเลยนะคะ ปีนักษัตริย์ไทยมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบสอง ปีนะคะ ได้แก่ปีชวด ปีฉลู ปีขาล ปีเถาะ ปีมะโรง ปีมะเส็ง ปีมะเมีย ปีมะแม ปีวอก ปีระกา ปีจอ และปีกุลค่ะ หลังจากนี้เราจะมาดูกันว่าการเขียนวันเดือนปีแบบไทยนั้น จะต้องมีส่วนประกอบอะไรบ้าง อันดับแรกคือเครื่องหมายไปยาน้อยค่ะ จะวางอยู่ตรงกลางเลยนะคะ ตัวเลขด้านซ้ายมือแทนวันทั้งเจ็ดวันค่ะ จากในภาพหมายเลขหกแสดงว่าเป็นวันศุกร์นั่นเองค่ะ ตัวเลขด้านขวามือแทนเดือนทั้ง สิบสอง เดือนค่ะ เลขด้านบนคือข้างขึ้น ส่วนเลขด้านล่างคือข้างแรมค่ะ เวลาอ่านเราจะอ่านจากด้านซ้ายไปด้านขวานะคะ ก็คือไล่ตั้งแต่วัน เดือน และข้างขึ้นข้างแรมค่ะ เช่น วันหมายเลขหกคือวันศุกร์ เดือนหมายเลขสามคือเดือนสาม ด้านบนเลขสามคือข้างขึ้น เวลาเราอ่านพร้อมกันนะคะ ก็จะอ่านว่า วันศุกร์ เดือนสาม ขึ้นสามค่ำนั่นเองค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ วันหมายเลขสองคือวันจันทร์ เดือนหมายเลขเจ็ดคือเดือนเจ็ด เลขด้านล่างคือแรมสิบเอ็ดค่ำ เวลาเราอ่านพร้อมกันก็จะอ่านว่า วันจันทร์ เดือนเจ็ด แรมสิบเอ็ดค่ำค่ะ หลังจากนี้เราลองมาอ่านพร้อมกันดีกว่านะคะ วันหมายเลขสามคือวันอังคาร เดือนหมายเลขสองคือเดือนยี่ ด้านล่างคือแรมสิบค่ำ อ่านพร้อมๆกันว่า วันอังคาร เดือนยี่ แรมสิบค่ำ วันหมายเลขหนึ่งคือวันอาทิตย์ เดือนหมายเลขสามคือเดือนสาม เลขด้านบนไปยันน้อยคือเลขสิบห้า ก็คือขึ้นสิบห้าค่ำ อ่านพร้อมกันว่า วันอาทิตย์ เดือนสาม ขึ้นสิบห้าค่ำ วันหมายเลขเจ็ดคือวันเสาร์ เดือนหมายเลขสิบสองคือเดือนสิบสอง เลขด้านบนไปยันน้อยคือเลขสอง หมายถึงขึ้นสองค่ำ อ่านพร้อมกันว่า วันเสาร์ เดือนสิบสอง ขึ้นสองค่ำ วันเลขหนึ่งคือวันอาทิตย์ เดือนเลขหนึ่งคือเดือนอ้าย เลขด้านบนไปยันน้อยหมายเลขสี่คือขึ้นสี่ค่ำ อ่านพร้อมกันว่า วันอาทิตย์ เดือนอ้าย ขึ้นสี่ค่ำค่ะ สำหรับการบ้านวันนี้นะคะ คือให้นักเรียนเนี่ยจดข้อความนี้ลงในสมุดปกแข็งวิชาภาษาไทยนะคะ ด้วยลายมือตัวบรรจงสะอาดเป็นระเบียบนะคะ ลายมือตัวบรรจงสะอาดเป็นระเบียบ เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยให้นักเรียนนะคะ ส่งที่ไลน์ส่วนตัวครูพิมพ์ชนกนะคะ